ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่แก๊งหิ้วหวีรวมตัวกัน 5 คนในการเดินแบบครั้งนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกของตูนด้วยที่ได้เดินแบบ stage ใหญ่ขนาดนี้ต้องบอกว่าดีใจมากขอบคุณที่ผู้ใหญ่เล็งเห็นนะคะ ความสามารถของพวกเราดีใจค่ะ
ได้ซ้อมกันไหม
ซ้อมหน้างาน ซ้อมตอน6 โมงเช้ากระเทยงง เพราะอะไรรู้ไหมพี่เอิร์กยังไม่ได้นอน ตอนนี้น่าจะวิ่งหนีไปนอนแล้วนะคะ พี่เอิร์กตั้งแต่6 โมงเช้ายังไม่ได้นอนตอนนี้ เดินแบบละเมอเดิน เพ้อเพ้ออยู่
แล้วเป็นไงบ้างพอเดินแล้วติดใจไหมติดใจไหมเป็นครั้งแรกเลยแบบว่า
ตื่นเต้นมากคุณแม่
อ่า
มันตื่นเต้นยิ่งกว่าไปร้องคอนเสิร์ตที่ ราชมังคลามันตื่นเต้นกว่าแบบ Impact Arena เพราะว่าทุกสายตามันจับจ้องมาที่เราและใกล้มากๆอย่างเงี้ยค่ะ ทุกย่างก้าวของการเดินคือ ตื่นเต้นหมดเลย ว่าจะลงก้าวไหนดี เลือกอยู่เลือกช็อตที่สวยที่สุด
แต่
ใจมันเต้นแรงมากเหมือนแบบมันพุ่งไปหน้ากล้องอย่างเงี้ยแหละค่ะ ใช่
แล้วเป็นไงบ้างเขาบีบเรายังไงวันเนี้ยเราต้องเป็นนางพญาไหมหรือยังไง
เขาบอกว่าให้เราเป็นตัวของตัวเอง แล้วเราถามว่าถ้าเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันไม่ดีนะ เป็นตัวของคนอื่นดีไหม ก็เลยมีความแบบว่านางแบบในอุดม character เข้าสิงนิดนึง
เป็นนางแบบท่านหนึ่ง
ใช่
องค์ใครลงคะองค์ใครลง
องค์โดจาแคทละกันวันนี้เป็น feel โดจ้าโดจ้า
สนุกไหมได้เดินกับเพื่อนด้วยวันเนี้ย
สนุกมากค่ะ เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่สนุกมากๆเลย อยากเดินอีก อยากเดินอีก จ้างได้นะคะ จ้างได้ทำได้ทุกอย่างเลย ขึ้นปกนิตยสารก็ได้ค่ะ เพราะว่าเรา retouch รูปกันเก่งมาก
ก็คือถ้ามีติดต่อมาอีกก็แบบรับแน่นอน
ได้เลยไม่เกี่ยงงานเลย ต่อให้ไม่ต้องนอนพี่เอิร์กก็ไม่นอนได้3 วันดิ3 วันก็ได้
เออ เรื่องนึงจะขออนุญาตถามเรื่องที่เราไม่สบาย
ได้ ป่วยใช่ไหม
เป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้
มะเร็งใช่ไหมต้องบอกว่าอายุ 31 ปีเป็นอะไรที่พบเจอกับมะเร็งตกใจมาก แต่เอาจริงๆอะ ลึกๆแล้วอะมะเร็งอะมันเป็นการสุ่มดวงว่าใครจะเกิดหรือไม่เกิดโชคดีตรงที่ตูนเป็นมะเร็งอัณฑะมันเลยมันเหมือนแบบว่าสุ่มดวงเหมือนกับมะเร็งเต้านมผ่าตัดอาการก็ดีขึ้น ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทแล้วก็กินอาหารให้ครบห้าหมู่เพียงพอทุกไอ้คำพูดง่ายๆพวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ แต่มันสำคัญมากๆกับคนที่มีโรคประจำตัวอย่างตูนเนาะก็พักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วก็อยู่กับผู้ชายน่ารักน่ารัก
อ๋ออันนี้รักษาได้ด้วยเหรอ
อาจจะเป็นค่ะ ช่วงหัวใจ เพราะว่าหลายๆ คนก็บอกตูนว่า ไอ้โรคเนี้ยมันความสุขมันจะชนะได้ ตูนเป็นคนที่สู้มาทุกๆอย่างฝ่าฟันมาทุกอย่าง สร้างรอยยิ้มให้กับทุกๆคน ไม่ยากหรอกถ้าตูนจะสร้างรอยยิ้มให้ตัวตูนเองเนาะ
วันเราบอกตัวเองว่ายังไง จะสร้างกำลังใจ
พูด ตื่นขึ้นมาพูดหน้ากระจกบอกว่าเราสวยมาก สวยที่สุดในโลกนี่แหละเป็นการสร้างความมั่นใจแบบว่ามันเกินแต่ดีนะหมายถึงว่า หนูมีความรู้สึกว่า วันนี้เป็นอีกหนึ่งความฝันเหมือนกันในเรื่องของการเดินแบบเราได้ทำแล้ว ก่อนตายไม่รู้เหมือนกันว่าจะตายวันไหนแต่ต้องบอกว่าตอนนี้ตูนอะผ่าตัดเรียบร้อยแล้วทุกๆอย่างคงที่ค่ามะเร็งก็ ต้องเข้าตรวจในทุกๆ1 ปีหรือครึ่งปีอะไรประมาณนี้
ในความโชคร้ายในความโชคดีก็คือเราเจอเร็วใช่ไหมคะ
ใช่ต้องบอกว่าในความโชคร้ายในความโชคดีเนี่ยเจอเร็วแล้วก็ ดีใจที่เจอตอนอายุ31
รักษาทาง
มันรักษาทันเรายังมีแรงที่แบบว่าจ่ายค่าพยาบาลไหวจ่ายค่ารักษาไหวแล้วก็ยังมีแรงฮึบสู้ในอายุเท่านี้ในวัยเท่านี้
มีอะไรต้องแบบเลิกขาดเลยไหมตูนห้ามเด็ดขาดเลยตอนเนี้ย
เอาจริงๆตูนเป็นสาวปาร์ตี้มาก คือตอนนี้ต้องเลิกปาร์ตี้เลยแบบน้อยมากๆคือไปจอยกับเพื่อนได้แต่ว่าก็คงไม่ดื่มแบบลาก่อน bye bye เอลิแบ็คคอบบ้าแบบสายขี้เมา ก็เลยเป็น สาวนั่งสตรีมเมอร์เกมอยู่บ้านไลฟ์ต่อไปวันๆโอเค
แต่โอเคใช่ไหม
happy มีสังคมที่น่ารัก happy กับตูนทุกๆคนเลย
แต่ตอนนี้มาแบบหันมาเป็นในมุ่งทางการเป็นศิลปินอย่างเต็มตัวแล้วนี่
คือฉันเพิ่งรู้ตัวว่าฉันชอบร้องเพลงมาก แล้วฉันก็เลยตั้งใจว่าอะเป็นมะเร็งใช่ไหมมาทำให้มันสำเร็จดีกว่าก็คืออยากมีอัลบั้มเป็นของตัวเองก็ ร่วมทำงานกับหลากหลายแบบ generation มากๆไม่ว่าจะเป็น Gen Z Gen Y ต่างๆหาเด็กๆแต่งเพลงในแบบ TikTok ทุกๆคนเลยใครแต่งเพลงเก่งทักมาได้นะคะเราจะติดต่อดูผลงานและติดต่อกลับไปซึ่งมันเป็นอะไรที่ โอกาสใหม่ๆของตัวตูนเองแล้วก็เป็นการยื่นโอกาสให้กับเด็กรุ่นใหม่ด้วยก็สนุกสนุกดีค่ะ
ล่าสุดก็ยอดวิวทะลุ4 ล้านไปแล้ว
ใช่4 ล้านแล้วขอบคุณทุกคนมากค่ะขอบคุณมากๆแบบดีใจมากดิ่งดาวนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ
อันนี้คือ
ในวงการก็เต้นกันฉ่ำ
ใช่ไหมล่ะเขาเต้นกันสะโพกดิ้นสลาตันเวอร์คุณแม่
เรียกได้ว่าคือแบบตั้งแต่ตอนยังแบบตัวเพลงจริงยังไม่มาก็คือเพลงนำไปก่อนเลย
ใช่ ดีใจก็ดีใจแหละดีใจจริงๆแบบว้ามันเหมือนแบบได้ยกแบบคำคอรหาของตัวเองออกจากอกแล้วว่าแบบเอ้ยเราทำไม่ได้หรอกเราทำไม่ได้หรอกวันนี้ได้เดินแบบวันนี้ได้ร้องเพลงวันนี้ได้เป็นบล็อกเกอร์วันนี้ได้ทำอะไรหลายๆอย่าง คิดดูสิ ฉันยังไม่ตาย แต่ว่ามัน happy อ่ะมันได้ทำอะไรหลายๆอย่าง
อย่างนี้ซิงเกิลต่อไปต้องมาแล้ว
ในมุมนี้คนก็ หลายๆเรื่องในความเป็นแบบเนี้ยพอเราไม่สบายแต่เราก็ยังแบบสามารถที่จะยิ้มให้ตัวเองได้หรือก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น
ใช่ ใช่ทุกคนถ้าเกิดไม่เป็นมะเร็งเราก็ทำได้นะคะเราทำทุกๆอย่างได้ในทุกๆวันถ้าเราแบบว่า การตามหาความฝันนะตัวเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ยากต้องใช้ทั้งเงินต้องใช้ทั้งแรงต้องใช้ทั้ง inspiration ต่างๆแต่ว่าในทุกๆวันนะเราทำมันอย่างทีละนิดทีละนิดค่อยๆเดินไปเรื่อยๆได้เนาะไม่ต้องคาดหวังแบบ วันนี้ต้องเสร็จวันนี้ต้องเลิศอย่างเงี้ยแต่มันค่อยๆดำเนินการไปเรื่อยๆให้มันอยู่ใน process ของมันใช่
ตอนนี้เรา
เออมีโกใหม่หรือยังอ่ะ
โกของหนูตอนนี้สิ้นเดือนนี้ละกันขอขายหน่อย หิ้วหวีมีคอนเสิร์ตก็คงเป็นคอนเสิร์ตหิ้วหวีนะคะแบบจริงจังที่จะมีทั้ง5คนแบบ แตกๆอลังการในวันที่31ตุลาคมกับหวีวีด Halloween Party เนี่ยคือ goal ในตอนนี้ในเดือนนี้ใช่
ที่ไหนยังไง
คือที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะฮอลล์นะคะก็จุคน 3,000-4,000 คนนะยังไงก็มากันเยอะๆนะคะมาแต่งตัวมาเป็น community ของพวกเราไม่ต้องอายนะคะจัดชุดมาแบบจัดเต็มเลยเราพร้อมที่จะโอบกอดรับทุกคนในวันปล่อยผีนี้ค่ะ
ขายบัตรเมื่อไหร่
ขายแล้วขายอยู่ยังขายไม่หมดช่วยซื้อหน่อยได้ไหมล่ะ นะคะนะคะ
ช่องทางไหนช่องทางไหนอ่ะ
ซื้อได้ที่แอปพลิเคชัน The Concert นะคะใช่มีตอนนี้เป็นราคา regular ใช่ราคากลางถ้าเกิดซื้อไม่ทันไปซื้อหน้างานได้ก็จะแพงกว่านี้นิดนึงนะคะ มีประกวดชุดจะบอกว่าราคาที่ทุกคนจะได้ในการชนะเนี่ยหลักแสน คือมันแบ่งกันนะมันน่าจะแบ่งกันแต่ตูนไม่รู้ว่าอะไรยังไงตอนนี้คือ ถ้าถามหิ้วหวีมาสัมภาษณ์5คนหิ้วหวี5คนก็ยังไม่รู้ว่างานเป็นยังไงค่ะแต่จะจัดสิ้นเดือนนี้แล้วงงอยู่เหมือนกัน
แต่ว่ามีอะไรให้ดูบนเวทีแบบเจ๋งๆเด็ดๆแน่นอน
เจ๋งๆเด็ดๆแน่นอนมีทุกๆอย่างใครอยากจะดูอะไรมาดูได้ที่หวีวีด Halloween Party ค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกๆคนนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณ